ครับมาวันนี้พาชม บ้านน็อคดาวน์นะครับ ทรงปั้นหยาหลังใหญ่นะครับผม ขนาด6 คูณ 8 เมตรนะครับ1ระเบียง1ห้องโถง2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับผมยกสูงนะครับ ชมรอบๆนะครับ เป็นทรงปั้นหยานะครับ หลังนี้เป็นไม้เก่านะครับไม้เก่าไม้แก่ง ฝ้าเราก็จะทำเป็นรูปดาวนะครับ หลังพิงราวบันไดประตูกันสุนัขก็จะเป็นรอ5นะครับ เป็นปั้นหยาซ้อนนะครับ เสาใหญ่นะครับ เสาเป็นไม้เต็งนะครับ หน้า8หน้า9นะครับน่าจะหน้า9ละเสา นี่หลังใหญ่มาก6 เมตรคูณ 8 เมตรนะครับ ครบเลย2ห้องนอน1ห้องโถง1ระเบียง1ห้องน้ำ ครับผม หลังคาเป็นกระเบื้องลอนคู่นะครับ หลังคาเป็นกระเบื้องลอนคู่ ฝาเฟียมก็เป็นฝาเฟียมไม้เก่านะครับเต็งประดู่แดงนะครับ690,000นะครับหลังนี้ 690,000 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ตัวจริงหลังใหญ่นะครับผมในช่างเรากำลังทำฝ้าแล้ว ทำฝ้าตีฝ้ารอบนอกแล้วก็ทำฝ้าในนะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ หลังนี้ หลังใหญ่ๆนะครับ เสาใหญ่ๆไม้แน่นๆแข็งๆนะครับ เสคู่นะครับลอดทีนะครับ30 เซน40 เซนนะครับลอด ทีมาก หลังใหญ่ ไม่มีโยกไม่มีคอนครับหลังนี้ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ 0961233535 นะครับ เขียนบ้านน็อคดาวน์กำแพงเพชรนะครับหรือเข้ามาดูที่ร้านเจ๊ตุ่มไม้เก่าก็ได้ครับเข้าในตลาดของแม่ลายมา5 กิโลร้านอยู่ซ้ายมือ มีหลายแบบหลายทรงให้เลือกนะครับ มีหลังโมเดิร์นหลังเล็กแล้วก็มีหลัง ดอกจิกหลังใหญ่ก็มีครับ6 คูณ 7 เมตรก็มียังมีของโชว์อยู่ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ